Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ กับหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของการให้เงินทำงานนะคะ กับเรื่องการต่อกรกับสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยดีกับเงินของเรามากนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้แต่ความโลภและการขาดวินัยค่ะ ต้องยอมรับว่าการออมการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นตรงกันแล้วนะคะว่าสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะทำงานไปแล้วระดับหนึ่งนะคะ จนมีความมั่นคงทางการงานแล้วก็มั่งคั่งทางการเงิน เตรียมเกษียณหรือหลังเกษียณก็ควรจะต้องลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะปรับเปลี่ยน portfolio หรือว่ารูปแบบการลงทุนของตัวเองแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้คำถามคือ ระหว่างทางเนี่ยการออมการลงทุนราบเรียบโดยไม่มีอุปสรรคความท้าทายหรือเปล่าคำตอบคือคงไม่ใช่นะคะ คือเรามักจะเจอศัตรูการออมนะคะ แล้วก็การลงทุนเนี่ยเป็นระยะระยะเลยนะคะ สรุปได้คร่าวๆน่าจะมีสักสี่ศัตรูด้วยกันศัตรูแรกเลยคือเงินเฟ้อนะคะเงินเฟ้อเนี่ยอยู่กับเรามาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีพิษโควิดนะคะ ที่หลายคนเริ่มกังวลว่าดูเหมือนเงินจะฝืดมากกว่านะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูว่ามาตรการอัดฉีดเงินก็อาจจะดันเงินเฟ้อให้เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้คำถามก็คือแล้วเงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อก็คือการที่เงินเนี่ยนะคะมันด้อยค่าลง คือเมื่อซื้อสินค้าและบริการในชนิดเดียวกันจำนวนที่เท่ากันแต่กลับได้ปริมาณที่น้อยลงนะคะ อย่างเช่นโจทย์คลาสสิกเลยก็คือเรื่องของการซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นต้นนะคะว่าถ้าเราซื้อห้าสิบบาทในวันนี้เราจะได้หนึ่งชามพิเศษนะคะ แต่ย้อนกลับไปเนี่ยสักสิบปีก่อนเราอาจจะได้เป็นสองชามพิเศษด้วยซ้ำแปลว่าเงินมันหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นต้นนะคะถามว่าเกิดเงินเฟ้อขึ้นแล้วเราควรเอาชนะศัตรูการออมตัวเนี้ยยังไงนะคะ วิธีการก็คือเราก็จะต้องลงทุนค่ะ ลงทุนเพื่อให้เงินเนี่ยมันเพิ่มค่าลง เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมารุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยนะคะ ฝากเงินไว้ธนาคารอย่างเดียว ดอกเบี้ยก็สองดิจิตนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ อัพ เพราะฉะนั้นยังไงยังไงก็ชนะเงินเฟ้อนะคะ แต่ว่าในวันนี้ดอกเบี้ยเป็นไงคะออมทรัพย์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมากกว่านั้น ซึ่งเงินเฟ้อจริงๆที่ประกาศออกมาเนี่ยตัวเลขอาจจะไม่สูงก็จริงนะคะ หรือว่าบางครั้งตัวเลขติดลบด้วยซ้ำ แต่อย่าลืมว่าเงินเฟ้อในชีวิตจริงกับเงินเฟ้อที่ประกาศทางการไม่เหมือนกัน แม้ว่าเงินเฟ้อที่ประกาศมาอาจจะไม่ได้สูงมาก หรือติดลบ แต่ในชีวิตจริงข้าวของของเราราคาไม่ได้ลดลงเลยนะคะอาหารยังคงแพงขึ้นนะคะ ค่ารถนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่เราต้องจ่ายเนี่ยก็ราคาไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องลงทุนเพื่อให้ผลตอบแทนมันชนะเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ ซึ่งสินทรัพย์หนึ่งที่ ในทฤษฎีการเงินบอกว่าจะสามารถเอาชนะหรือว่า hedge ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อได้ก็คือทองคำค่ะ จะไม่แปลกใจว่าทำไมราคาทองคำถึงพุ่งขึ้นแรงมาแตะระดับสูงสุดในประวัติการแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเห็นทองคำพุ่งขึ้นกว่านี้อีกก็เป็นได้ เพราะตอนนี้เม็ดเงินลงทุนเฉพาะสหรัฐประเทศเดียวนะคะ เงินลงมาในระบบเศรษฐกิจเนี่ยทั้งนโยบายการเงินนโยบายการคลังเนี่ยมีการประเมินจากบลูมเบิร์กว่าน่าจะแตะสิบเอ็ด trillion หรือว่า สิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งนั่นดันให้สินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวสูงขึ้นก่อนหน้านี้ ตลาดหุ้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดทองคำเองนะคะ ก็ขึ้นไปแตะช่วงหนึ่งเนี่ย โคเม็กซ์ไปแตะ สองพัน เหรียญด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึงเริ่มกังวลเรื่องเงินเฟ้อ เพราะเงินอยู่ในระบบมากจริงๆ นั่นคือศัตรูตัวแรก ศัตรูตัวที่สองนะคะของการออมและการลงทุนคือภาวะวิกฤตค่ะวิกฤตของคนเราก็มีหลายช่วงนะคะ บ้างก็เป็นวิกฤตเศรษฐกิจ บ้างก็เป็นวิกฤตที่เกิดจากเรื่องส่วนตัวนะคะ เช่นเราอาจจะต้องตกงานนะคะ เราอาจจะถูกให้ออกจากงาน เราอาจจะเจ็บป่วยนะคะ จนต้องเข้าโรงพยาบาลไม่สามารถทำงานได้ สร้างรายได้ไม่ได้เหมือนเดิมแบบนี้เป็นต้น หรือบางครั้งก็มีเรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันนะคะ เช่นรถชนไฟไหม้บ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ เราทำได้แต่เพียงป้องกัน ซึ่งสินทรัพย์ทางการเงินที่ช่วยป้องกัน หรือเป็นการ protect นะคะ ปกป้องความมั่งคั่งของเรา ก็หนีไม่พ้นประกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเจอวิกฤตไม่ว่าจะวิกฤตใดก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ถ้าเรามาซื้อประกันเนี่ยคงไม่ทันแล้ว ดังนั้นเราควรจะซื้อประกันไว้ตั้งแต่ที่เรายังไม่เจอวิกฤตนะคะ สุขภาพยังแข็งแรงดี บ้านยังไม่ได้มีปัญหาอะไรรถยังคงไม่ได้ไปชนใครมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งประกันก็จะมาช่วยปกป้องความมั่งคั่งให้กับเราได้ ทั้งประกันที่เป็นประกันภัยนะคะ รถยนต์บ้านหรือว่าประกันสุขภาพประกันชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนศัตรูตัวที่สามก็คือการขาดวินัย เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างบุคคลพอสมควรนะคะ เพราะว่าวินัยการเงินเนี่ยแม้ว่าจะอธิบายได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่จำเป็นทั้งในมิติของการลงทุนและมิติของการ cut loss นะคะ ช่วงที่ตลาดหุ้นผันผวนมากๆเนี่ย หรือว่าตลาดร่วงลงแรงๆ หรือแม้แต่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างตลาดฟิวเจอร์ส ตลาดล่วงหน้าเนี่ยนะคะ การ cut loss ก็เป็นวินัยที่สำคัญมากนะคะสำหรับนักลงทุน แต่การขาดวินัยก็เกิดขึ้นได้เสมอจากอารมณ์ในตลาดที่ทำให้เราเนี่ยมีความโลภมากขึ้น หรือมีความกลัวมากขึ้น กลัวจนไม่กล้าลงทุน กลัวจนไม่กล้าตัดขาดทุนนะคะ หรือโลภจนไม่ยอมขายทำกำไรทั้งทิ้งที่รู้ว่าราคามัน over value ไปแล้วสำหรับสินทรัพย์บางประเภท ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องฝึกค่ะ ดังนั้นการเอาชนะการขาดวินัยเนี่ยทำได้ด้วยการทำเสมือนสิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ คือต้องลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือน ต้องตัดขาดทุนเมื่อราคาสินทรัพย์ที่เราลงทุนไปขาดทุนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องปรับพอร์ตถ้ามีการปรับในสัดส่วนของ portfolio เนี่ยเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น ปกติหุ้นควรมี หกสิบ แต่หุ้นเนี่ยขึ้นไปเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขายหุ้นออกนะคะเพื่อ rebalance port ซึ่งวิธีการเหล่านี้นะคะก็เหมือนกับการปฏิบัติตามหน้าที่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หน้าที่การงานนะคะ ต้องเข้างาน แปดโมงเช้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต้องทำงานให้เสร็จภายในวันไหน ซึ่งพอมันเป็นหน้าที่เนี่ยเราก็จะ strict on plan มากขึ้นนะคะ ส่วนศัตรูตัวสุดท้ายเลยของการออมและการลงทุนคือความโลภเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในตลาดช่วงเวลาแบบนี้นะคะ หลายคนก็หวังว่าเราลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนสูงอยู่แล้ว อันนี้เป็นปกติ แต่เวลาที่ตลาดผันผวนมากๆนะคะ แล้วก็มีอารมณ์เกินเหตุผลเนี่ยนะคะ ความโลภอยากได้ผลตอบแทนสูงๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยประสบกับความล้มเหลวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นวิธีการเอาชนะความโลภก็คือต้องมีความรู้นะคะ และต้องกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะคะ นั่นก็เป็นศัตรูของเงินออม สี่ อย่างที่เราเจอแน่ๆในชีวิตของเรานะคะ เงินเฟ้อ วิกฤต การขาดวินัย และความโลภ แต่เราก็สามารถเอาชนะมันได้ด้วยการลงทุนในสินทรัพย์ที่ชนะเงินเฟ้ออย่างทองคำหรือว่าตลาดหุ้นก็ได้ในระยะที่ยาวพอนะคะ เอาชนะวิกฤตด้วยการซื้อประกันนะคะ เอาชนะการขาดวินัยด้วยการคิดว่าการออมคือหน้าที่ และสุดท้ายเอาชนะความโลภด้วยความรู้และกระจายการลงทุนค่ะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันเหมือนเคย คำแนะนำถ้ามีก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ยินดีรับฟังเสมอวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ